สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้เตือนนำเคล็ดลับดีๆ อีกเช่นเคยมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะว่า คุณเคยถามคำถามนี้กับตัวเองไหมคะว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร และคุณมีวัตถุประสงค์ของชีวิตที่ดำเนินชีวิตอยู่เพื่ออะไร แน่นอนค่ะว่าหลายคนอาจจะมีวัตถุประสงค์ของการใช้ชีวิตที่เพื่อจะหาความสุขให้กับตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เตือนอยากแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้ก็คือว่าเมื่อคุณมีความสุข มีวัตถุต่างๆ ที่คุณสามารถใช้จ่ายแล้ว แต่ความสุขในระดับหนึ่งที่เตือนอยากแบ่งปันเพื่อนๆก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตเพื่อมีความสุข แต่มีอีกหนึ่งทางหรือหนึ่งเวที่จะคุณจะต้องเลือกคิดว่าการมีอยู่อย่างมีประโยชน์นั้นมีความสำคัญมาก การอยู่อย่างมีเกียรติ การอยู่ด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเมตตา และมีชีวิตที่แตกต่างออกไป สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนที่ทำประโยชน์เพื่อโลกใบนี้ คุณไม่ได้มีชีวิตที่เหมือนหรือคล้ายกันกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปบนโลกใบนี้ ความเหมือนก็คือการที่คุณทำประโยชน์เพื่อคนอื่น การเห็นอกเห็นใจ ถ้าคุณศึกษาหรือคุณเห็นประวัติของคนสำเร็จบนโลกใบนี้มากมาย คุณจะรู้ว่าเมื่อในระดับหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบิลเกตหรือคนสำคัญคนระดับโลก สิ่งที่เขาทำก็คือการบริจาคเพื่อผู้อื่นเมื่อเขารวยในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นหลายคนมีคำถามที่ถามตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่มีความสุข แน่นอนค่ะว่าการที่คุณได้วัตถุบ้านรถเงินสิ่งของ การได้อยู่ในไลฟ์สไตล์ที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดี แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือว่าการมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม คือการที่เราไม่ได้อยู่แค่มีชีวิตเหมือนชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้ แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้อะไรที่เราจะตอบแทนให้กับโลกใบนี้บ้าง การอยู่อย่างมีเกียรติ การเห็นอกเห็นใจ การสร้างความแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไป การมีชีวิตวัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นการที่คุณถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง ว่าวันนี้คุณเกิดมาเพื่อทำประโยชน์เพื่อตัวเองและผู้อื่นอย่างไร สิ่งนี้จะทำให้คุณนั้นได้รับความแตกต่างของการมีชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าสิ้นหวัง รู้สึกท้อแท้ นั่นแสดงว่าคุณยังไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีเป้าหมายที่ใหญ่มากพอ เมื่อเราทำเป้าหมายของตัวเองเสร็จ สิ่งที่เราคำนึงถึงก็คือการมีเป้าหมายเพื่อผู้อื่น การทำให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์จากการมีชีวิตของเรา การทำให้ผู้อื่นหรือโลกใบนี้มีชีวิตเป็นจิ๊กซอว์ของโลกที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไป นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้คุณนั้นมีเป้าหมายในชีวิตเพิ่มมากขึ้น เพราะหลายคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่มีชีวิตชีวา รู้สึกว่าสิ้นหวัง แน่นอนค่ะว่าเราทุกคนมีศักยภาพ เราทุกคนมีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง อย่างน้อยที่สุด สิ่งที่คุณคิดสามารถส่งต่อออกมาเป็นพลังงาน ส่งต่อมาเป็นการกระทำ มันคือความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริง มันคือศักยภาพที่อยู่ในตัวเราทุกคน แต่บางครั้งเราถูกสิ่งแวดล้อม เราถูกความเชื่อ เราถูกผู้คนทำให้ความกล้า ความมั่นใจ ความเหลือเฟือที่อยู่ในตัวเราลดน้อยลง ด้วยการที่เรารับฟังความเชื่อของผู้อื่น ความคิดเห็นของผู้อื่น มาตัดสินชีวิตและความมั่งคั่งของเรา เราเกิดมาพร้อมความมั่งคั่ง การมีชีวิตของเราที่เกิดมา มันสมบูรณ์แบบ มันมีครบทุกอย่างที่อยู่ในตัว เราใส่ความเชื่อเหมือนเด็กที่เกิดมา เรามีครบทุกอย่าง เรามีพร้อมเป็นความมั่งคั่งที่ได้รับความรัก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะส่งมอบอะไรให้ยังโลกใบนี้ ความรักความมั่งคั่งความเหลือเฟือที่แท้จริงอยู่ภายในตัวเรา เพียงแค่เราลองฟังเสียงหัวใจแล้วนำสิ่งที่ตัวเองนั้นมีความสามารถออกมาทำให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและโลกใบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เตือนก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้ ความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่ภายในตัวเราค่ะ ขอให้เรากลับมาฟังเสียงหัวใจเรา แล้วลงมือทำตามเสียงหัวใจ แต่จงเลือกทำตามเสียงหัวใจที่เป็นบวก เพราะบางครั้งคุณจะเจอเสียงในหัวใจของคุณ บางครั้งที่มันคอยดึงและฉุดรั้งคุณไว้ด้วยเสียงคำพูดเช่น คุณทำไม่ได้ คุณเป็นไม่ได้ นั่นคือเสียงลบ แต่เสียงบวกก็มีแน่นอนค่ะ คุณจงฟังและเลือกทำตามเสียงบวก เพราะมันจะส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น และส่งต่อยังโลกใบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เตยก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ